สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ ริมน้ำชีครับ อยู่ที่ศูนย์คชอาณาจักรนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ องค์การสวนสัตว์ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมน้ำชีนะครับ บริเวณจุดกลางเต็นท์นะครับ เนี่ยเราอยู่ริมน้ำ ในน้ำก็ปลาปลาบอนนะครับ มีปลาบอนด้วยนะครับ ปลาบอนใหญ่ขนาด
ก็คือลงมา ก็คือเรามีกิจกรรม
บรรยากาศ
นั่งช้างชม
ธรรมชาติดีๆเลยนะครับเนี่ยครับ
ก็คือ
ก็ ถ้าหากว่าอยากจะมากางเต็นท์พักผ่อนนะครับ สัมผัสบรรยากาศ ที่ติดเป็นธรรมชาติแบบนี้ก็มาเลยนะครับเนี่ย
ลงมา
ประสานได้เลยที่ศูนย์คชอาณาจักรนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ห้องนงห้องน้ำมีเรียบร้อยเลยนะครับ
แล้วก็มี กิจกรรมหนึ่งที่เราทำกับก็มีเรื่อยๆ
นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ เอาเต็นท์มากางมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม วันนี้เขาเอง
สบายๆครับ
จับฉลากโดนตี